สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ ชัยภูมิที่บ้านนะครับ นี่คือบ้านของผมเองครับ บ้านหลังเล็กๆรถคันน้อยๆครับ บรรยากาศเย็นสบายครับป่ายาง นะครับ บ้านเล็กๆหลังน้อยๆรถคันเล็กๆ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเราพี่น้องเอ้ย วันนี้กลับมาบ้านครับกลับมาบ้านเอาเลือกตั้งอบตสันว่า อยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ทงอยู่ทา พามาชมสวนครับมื้อ ต้นทุเรียน มีทั้งผู้เลยครับเลยทั้งผู้กับปลูกได้ครับนี่ป่าในดงกับปลูกได้ ปลูกได้เบิดว่าจะมีน้ำ นี่ครับมีแต่ผู้เลยครับทั้งขางมีแต่ผู้มีแต่หญ้า นี่ ทุเรียนปลูกได้หมดครับ ขอแค่มีน้ำ บักธิดา นี่ต้นบักเงาะ ต้นบักกอครับ บักเขียบ เลี่ยน มีบักกอยังขึ้นมาดกแท้คุณ บักกอสุกตัวเนี่ย เรียบร้อยเด็ดไปกินนะครับ สุกแล้วหนึ่งลูก โอ้ต้นทุเรียนครับหลายพุทธ ถ้าชมสวนครับมันใช่ชมสวน นี่ครับมีแต่ต้นทุเรียนดิ หลายอยู่ นะครับลงไปห้อยคุณ ทางพี่ก็มี ทุเรียนมังคุดน้ำมุดลำไย นี่มังคุด มังคุดมังคุด มังคุด นี่ต้นบักเงาะครับต้นบักเงาะ นี่ต้นบักส้มโอ อันนี้มะปรางมะยมชิด อันนี้ก็มะยมชิดครับ อันมะขามเทศ นี่มะยมชิด อันนั้นบักท่านบักพุทราสันเดเช่นนั้นชมพู่ก็มี โอ้ครบครับครบ ผู้ใดว่าอีสานผู้ใดว่าทั้งภูทั้งผาปลูกบ่ได้ปลูกได้ครับขอให้มีน้ำ มีน้ำก็ต้นไม้สามารถจะเริ่มเติบโตได้ กล้วยเป็นหยังคือเป็นจังซี่ ขาดน้ำครับ เพราะว่ากล้วยมันกินน้ำหลาย นี่ต้นทุเรียนครับ นี่บุกกอต้นน้อยๆแต่มีลูก นะฮะ นี่ อันนี้ เล้าเป็ดเล้าไก่ครับเป็นป่ายางนะครับนี่ ป่ายางครับ พาไปเบิ่งไก่ครับมัน เล้าไก่ นี่ครับ มีเป็ดพร้อมครับนี่ อาบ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  มาเป็ดหลายโพดครับ อันนี้ไก่กับมีครับ นี่ ไก่ตีครับนี่